ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมมาที่เมืองบราติสลาวานะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศสโลวาเกียนะครับวันนี้ เราจะไปชมเมืองเก่านะครับย่านเมืองเก่าซึ่งเป็น ย่านที่ผู้คนนะครับจะมาพบปะเจอกันแล้วก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับของที่ระลึกต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับของ เมืองบราติสลาวาเมืองหลวงของประเทศสโลวาเกียครับ ครับเริ่มต้นในการที่จะเดินเข้าสู่เมืองเก่า ก็จะมีโดมด้านหน้าเป็นหอนาฬิกา เริ่มจะเดินไปสู่เมืองเก่านะครับก็นี่ครับ ถ้ามีเวลานะครับก็มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศสโลวาเกียนะครับ ซึ่งจะมี ตรงนี้ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปยัง ตลาดเมืองเก่า ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้ นักท่องเที่ยวหรือท่านใดที่สนใจนะครับมา อ่านหาความรู้ ตรงนี้นะครับ มาเรียนรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่อดีตนะครับถึงปัจจุบัน อย่างนี้นะครับก็เป็นภาพนะครับตรงนี้ก็จะมีมาวางพวงมาลัยนะครับระลึกถึงนี่ครับเป็นสัญลักษณ์ของ นี่ครับชาวยิวนะครับ ใครที่อยาก ทราบรายละเอียดอยากรู้เรื่องของ สโลวาเกียนะครับก็สามารถที่จะ มาอ่านมาเรียนรู้ได้นะครับตรงนี้ก่อนที่เราจะเดินเข้าสู่ ย่านเมืองเก่า นะครับก็จะมีหอคอยมีหอนาฬิกา เดี๋ยวผมก็จะพาเดินไป ด้านในนะครับไปดูว่ามี อะไรน่าสนใจก็ นะครับตามคอนเซปต์ของเมืองยุโรปนะครับ คงความเป็น คลาสสิกนะครับนี่ครับอาคาร บ้านเรือนนะครับก็จะ ผสมผสานระหว่างศิลปะกอธิก บาร็อก เรเนซองส์นะครับก็ จะผสมผสาน ครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมด้านใน นะครับ สำหรับประเทศ สโลวาเกียนะครับก็แยกออกมาจากประเทศสาธารณรัฐเช็กนะครับเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่โตมากนักนะครับ มีประชากรประมาณ 5,500,000 คนประมาณนั้นนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่นะครับก็จะผสมผสานใน หลากหลายวัฒนธรรมในย่านนี้นะครับมีทั้งคนออสเตรียรัสเซียเยอรมัน เช็ก ฮังการีนะครับ ก็ กลุ่มคนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีเชื้อสายของ ชาวสลาฟ นะครับเป็น ย่านเมืองเก่า ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์อย่าง ศิลปะอย่างที่ หลายคนสนใจนะครับผสมผสาน ก็เป็นอาคารที่เก่าแก่นะครับอย่างเนี้ย ก็ตั้งแต่ปี 1954 นะครับ ก็จะมีร้านมีภัตตาคารร้านกาแฟ ก็อากาศเย็นสบายนะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับหลายเมือง ในยุโรปก็ถือว่าอบอุ่น สำหรับ กรุงบราติสลาวานะครับร้านค้าร้านขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ระลึกท้องถิ่นมากกว่า ส่วนแบรนด์เนมนะครับก็จะเห็นได้น้อย นะครับอันนี้ก็จะเป็นสตาร์บัคนะครับที่เห็น ที่เป็นแบรนด์ นานาชาตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จัตุรัสนะครับเป็นจัตุรัส ซึ่งคล้ายๆกับหลายๆเมืองนะครับก็จะมีจัตุรัสกลางเมือง ไป สร้างกิจกรรมหรือทำกิจกรรมทั้งงานรื่นเริงแสดงความ ออกทางความคิดเห็นแสดงความคิด นะครับ ก็มีเนี่ยฮะหอนาฬิกา รูปปั้น นะครับ อาคารทรงศิลปะแบบ คอธิกบาร็อกเรเนซองส์ผสมผสาน นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางถือว่าเป็น จัตุรัสกลางเมือง นะครับ ที่คน นิยมมาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับจุดไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งที่ผู้ชมมุงดูอยู่นี้ก็คือ เพื่อรอถ่ายรูปกับรูปปั้นคูนินครับ ซึ่งโผล่ขึ้นมาจากท่อนะครับจากท่อ เพื่อมารอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับ รอนักท่องเที่ยวต้อนรับนักท่องเที่ยว ยิ้มหวานอยู่เนี่ยครับ สำหรับร้านนี้ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกยอดนิยมนะครับก็มีทั้งแก้วนะครับแก้ว เจลไน magnet นะครับ เสื้อ นะครับเสื้อที่สกรีนคำว่า Bratislava หรือไม่ก็สโลวาเกียนะครับแล้วแต่นะครับ นอกจากนี้ก็มีช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลต magnet มี สินค้าแอลกอฮอล์ นะครับแก้ว กาแฟ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านใหญ่นะครับมีสินค้าหลากหลายให้ได้เลือก นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแวะ นะครับราคาก็ สำหรับประเทศสโลวาเกียถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับนี่ก็แก้ว โชจูแก้ว เบียร์แก้วไวน์แก้ววิสกี้แก้วเหล้าขาวอะไรก็แล้วแต่ นี่ ก็จะเป็น magnet นี่ครับของที่ระลึกแก้ว นะครับถาด แก้วกาแฟ magnet นะครับราคา นะครับ1 magnet 3 ยูโรแล้วแต่ ส่วนแก้วนี้ก็7 ยูโรนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้สำหรับ ประเทศสโลวาเกียครับ ส่วน magnet นี้นะครับ มีให้เลือกหลากหลาย ราคาก็อยู่ที่ 1 ชิ้น 4 ยูโร 3 ชิ้น 10 ยูโร 5 ชิ้น 15 ยูโร นี่ก็จะเป็นพวงกุญแจครับ ก็เป็น รูปปั้นนะครับ อยู่ใจกลางจัตุรัสนะครับมี น้ำพุนะครับ จุดนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ รอบๆเมืองเก่านะครับ ก็ สามารถที่จะ เดินเสร็จแล้วก็เดินดู ตลาด ดูเมืองเก่าดูตึก อาคารบ้านช่องเสร็จนะครับ ก็มา เดินนะครับ
Aj to už je úspech. No.
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเดินถ่ายรูปกันนะคะ
ได้กลับบ้านแล้วเว้ย พรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้ว
แล้ว